เกมมึงอย่าเกินไปเกมมึงอย่าลิอาดเกินไป กูรอเลยกูบอกเลยกูจะไม่อดทนกับมึงละ ไม่มีการ present อะไรทั้งนั้นมึงกับกูต้องจบกันวันนี้อีแคทแนป บอกเลยมึงโดนกูแน่แคทแนปมึงโดนกูแน่ กูเกลียดมึง ไอ้เหี้ยแคทแนปแป๊บนึงกูไม่ไหวละกูพิมพ์เลยกูเกลียดมึงแคทแนปกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง แคทแนป แคทแนปกูเกลียดมึงมากเลยแคทแนปกูเกลียดมึงแคทแนปนี่ ไอ้เหี้ย เอาตรงๆป่ะแม่งเป็นตรงไอ้นั่นอย่างเดียวเว้ยไอ้ตรง cutscene ตรงนั้นน่ะแม่งแบบมันไม่รู้มันมีอะไรอ่ะแล้วมันไลฟ์ไม่ได้อ่ะ โอ้โหไอ้แคทแนปมึงเจอกูแน่ ออกไปจากที่นี่ซะได้เลยเดี๋ยวกูออก แล้วก็ไงต่อ ไปแล้วออกแล้วออกแล้วกูไปก็ได้เอ้ยเนาะ เหี้ยโดนทีดับเลยแม่งพุ่งมาแปะไอ้เหี้ยกูตาย อะไรวะน่ะ เอาเฮ้ยมึงมีรอบสองอีกเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยไอ้บ้าไอ้แคทแนป จริงๆมันเกิดอะไรขึ้นวะกูไล่เยอะไปเหรอ โอ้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 เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ยอยู่ๆก็มืด มืดซะงั้นรับสายสิเพื่อน
Something's gone wrong.
มีบางอย่าง ผิดแปลกไปนะ
Grab the cord from the counselor's office and plug it in underneath the statue. We need to reach 100%.
เราต้องชาร์จมัน 100% ฮะ ต้องกลับไปอีกเหรอ จริงไม่ได้กูต้องกลับอีกรอบอ่ะนะ มีบางอย่างผิดพลาด มันเกิดอะไรขึ้น อะไรวะกูต้องกลับไปทำอะไรอีกเนี่ยโอ้นอ <laughs> โอ้ยไอ้แค่แบบตั้งแต่กูโดนอันนั้นมากูกระตุกกระตุกกระตุกเลยเป็นไรวะ ไลฟ์แม่งไลฟ์เกินชั่วโมงแล้วเหรอเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ แม่งมันบ้าบอที่สุด ครั้งหน้าได้วิ่งครับพี่ครั้งหน้ายังจะได้วิ่งอีกเหรอ เปิดไม่ได้นี่นา นี่ยังจะมีครั้งหน้าอีกเหรอครั้งแรกครั้งเดียวก็พอแล้วมั้งครั้งหน้ายังจะมีครั้งหน้าอีกเหรอ ผมต้องไปไหนนะกูต้องไปไหนนะทีนี้ แม่งตั้งแต่โดนอันนั้นมาเอ๋อเลยกูเอ๋อเลยกูต้องไปไหนอะภาพจำยังชัดเจน ไปไหนนะตีดเลย นี่เหรอ โอ้โหต้องชาร์จใหม่อีก ครั้งหน้ายังได้วิ่งอยู่กันนะกูจะวิ่งอะไรเนี่ยแคทแนปมันพุ่งใส่แล้วหลุดเลยนะเว้ยคุณแคทแนปพุ่งหลุดเลยนะเว้ยน่ากลัวมาก พุ่งไป เดินวนก่อนเดินวนหาสายก่อน
It looks like we're a tiny bit short.
โอ้โห
I'm sending one last key. Poppy used it when you met up with her earlier to activate the skylight.
นี่เป็นกุญแจ สุดท้ายที่กูจะส่งให้มึงนะ มึงจะส่งให้กูอีกเหรอ โอ้ยเนาะ
Go back over there and find the door.
ไปกันต่อเพราะว่ามันจะจบแล้วเว้ย กูบอกเลย
Then we'll have enough power.
กูจะต้องจบให้ได้มึงตัดไลฟ์กูก็จะให้สกายดอมอะไรที่ไหนนะสกายโดมสกายโดมอ่ะที่ไหนนะ กุญแจสกายโดมปกรณ์ โอ้โหแล้วกูพันอะไรขนาดนั้นนะกูจะอ้อมไปไหน <laughs> คือทางมันก็มีแค่นี้กูอ้อมไปไหนนะ มันมีอยู่ที่เดียวแล้วมั้งนะ ใช่หรือป่ะ มันใช่ตรงนี้ไหม โอ้ยแบบกูโดนยับเลยโดนเอาเลยดีมาก เราไม่มีทางท้อหรอกฮะในเมื่อมึงตัดไลฟ์กูก็จะสู้สุดชีวิตจนกว่ากูจะจบเกมที่นี่แบบ 100% อ่ะกูจะจบเกมนี้ให้ได้มึงบอกเลยมึงทำไลฟ์กูอย่างงี้ อันนี้ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ อันนี้เหรอใช่ปะเนี่ยอันนี้จริงปะเนี่ย ไม่ใช่หรอกนะมีอยู่อันเดียวแล้วเนี่ยกุญแจเนี่ยกุญแจเดียวแล้วเนี่ย นี่แหละอันนี้แหละกูว่าอันนี้แหละประเด็นที่สุดแล้วนะ เอาแล้วกุญแจนี้ไว้ใช้อะไรเนี่ยเป็นดอกไม้ซะด้วยต้องสกายโดมตรงไหนวะสกายโดมว่าตรงนั้นหรือเปล่าไอ้ตรงที่มันเป็น ที่กูต้อง ขึ้นไป บ่นไอ้นั่นอะตรงโรงเรียนใช่ไหม ใช่โรงเรียนเปล่าวะตรงบ้านเราเนี่ยแหละเออบ้านเราเนี่ยน่าจะใช่นะ มันแค่แมวตะหักคอคุณได้ภายในไม่กี่เสี้ยววินาทีมันไม่ใช่แมวดิแม่งพร้อมจะกินกูด้วยมันพร้อมจะล่อคุณและมันพร้อมจะเอาคุณอย่างไม่ปราณี ใช่หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าวะ ถ้าใช่ก็ดี มันต้องใช่แล้วแหละนะ โอ้ต้องเอาสายตรงนี้ด้วยนะ โอ้ยเราเดินไกลอีกอะ เดิน ทั้งวัน คือเราจะได้เตรียมวิ่งหนีมันแล้วใช่ไหมทุกคน เนี่ยคนดู34คนเนี่ยมึงทำคนมึงไล่คนดูกูไอ้ไลเวน มา ไม่มีคำว่ายอมแพ้หรือท้อถอยอะไรทั้งนั้น สปอนกัญชาแมว <laughs> เออเชื่อแม่งควันทั้งนั้นแดง โอ้โหคนโทร มา
That should be enough power. Now take that huge battery to the gas production zone
พลังงานโอ เคพลังงานพอแล้ว ล่ะ ตอนนี้เธอไป
so we can get out of here.
gas production ได้แล้ว ได้เลยกูไป
It's the door around the campfire you arrived on.
gas production ละ อุ้ยนะจบ สักทีเถอะเกมเฮียเนี่ยกูไม่ไหวแล้วว่ะ
Good luck.
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่สินะ gas production โอ้ไปสักทีไปได้สักทีเว้ย แม่งกูได้เจอแคทแนปแน่ๆเลย บึ้มคอมอย่าระเบิดนะแอดแม่งคือแม่งโดนไอ้แคทแนปพุ่งปุ๊บไอ้เหี้ยไลท์ดับเลยแคทแนปนอกจากจะมีความสามารถในเกมแล้วแม่งยังมีความสามารถนอกเกมด้วยคือทำให้ไลท์กูหลุด อันนี้คือแม่งน่ากลัวมาก น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวแคทแนปนี่อย่าประมาทมันเด็ดขาดนะฮะ39 คนที่อยู่ด้วยกันเราจะมาดูจุดจบไปพร้อมกันด้วยว่าแคทแนปจะตายห่ายังไงกูบอกเลยกูจะเอามึงแน่ไอ้แคทแนปเวน กูจะเอามึงแน่ไอ้แคทแนปมึงจะต้องไม่ตายดี ยังไงต่อวะ no power อ๋อกูต้องเอาไฟมาใส่อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอไฟฟ้าอีกแล้วเหรอ อันนึงนะ มีอะไรวะนะ แม่งไม่เอาไม่คุยกับแคทแนปแต่กูกดแคทแนปมาแคทแนปแม่งโผล่มาฆ่ากูนี่กูฮาเลยนะ แคทแนปอย่าแคทแนปอย่าขอร้องแคทแนปอย่ามาครับ โอเคน้องบอกครับขโมยเอจิจากเทียมาเอามาเลยน้องเอามาเลย อีนี่อะไรอะข้างบนเหรอกูเห็นอะไรแป๊บๆนะ เขียวๆนึกว่าถ่าน นึกว่าไฟฟ้า ตรงไหนวะเนี่ยกูงงหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้เหรอ แล้วไงต่อวะ งงอ่ะไม่ใช่กลับมาแบบทุกอย่างมันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะ มันหายไปหมดเลย มันต้องมาเริ่มหาของใหม่หมดเลยน่ะ ใครรู้เม้นมา มีแค่เราและเราเท่านั้น ไม่มีทาง อุ้ย ยังไงล่ะเนี่ยทีนี้กูอ๋อมีทางท่อที่มันพังอยู่ตรงนี้ ใช่เปล่าวะ หลงนะกูหลงจริงนะตอนนั้นหลงแบบหลงจริงนะ แป๊บนึงเอาไฟยิงก่อนดิ อันนี้คืออะไร เฮ้ย ทางไหนอะ เฮ้ยทางไหนอะหลงอะนะหลงจริงอะนะกูหลงจริงๆอะนะ อันนี้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ อันนี้เลยไม่ใช่อ่ะ อันนี้ no power offline มันบอกมันไม่มีพลังงานเลย เอาแล้วไงต่อครับพี่ เปิดไม่ได้ แต่มีนี้อยู่ เอาไม่ได้อีกอ่ะเยี่ยมเลย แล้วไปไหนวันนี้กูต้องทำอะไรเนี่ย ผมต้องทำอะไร มีกุญแจสกายโดมอยู่เอ้ยกูยังไม่เปิดกุญแจสกายโดมเลยนี่หว่า ช่างมันเถอะ ต้องไปเอากุญแจปะ แบตเตอรี่ใหญ่เดี๋ยวรู้ แบตเตอรี่ใหญ่เดี๋ยวรู้เลย ตรงไหนวะเนี่ย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม โอ้ my god เอ้าเดินไม่ได้อีกทำทางกันทำส้นตีนเลยนะ ตรงนี้หรอไปไม่ได้ไปไม่ได้ เดินหลงก็เอาเดินวนนะเอาจริงนะถ้าไม่รู้นี่วัวเดินวนนั่นนะ ไม่มีทางอีกอะกู เยี่ยมเลยไม่มีฮะไม่มีไม่มีไม่มีเดินวนแน่ๆเลยนะเอ้าใช่ตัวนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ มันก็มีห้องเดียวที่สำรวจได้เปล่าวะตอนนี้งงหมดแล้วนะ อะไรดีวะ หาทางก่อน มีประตูไหมครับไม่มีประตูด้วย ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะเอา ตันนะนะกูตันจริงๆนะนะ ตันว่ะเฮ้ย เอาไงอ่ะ ตรงที่พี่มาครับมันจะมีเหรอ ตรงที่พี่มา ตรงที่พี่มาเลย อันนี้ทาง exit ออก อ๋อไม่ใช่กูกลับมาทางเดิมแล้วไม่ใช่ละ พี่อ่านอะไรย้ายแก๊สครับย้ายแก๊สเหรอ เอาไงดีวะ อันนี้เราติดนานด้วยนะกูติดนานเกินไปด้วยนะตรงนี้ จบเลย use blue power cell product zone use blue power cell ในห้องกราฟ blue พลังงานสีฟ้า ที่อยู่ในโซนไหนนี่โอเคโอเค มันก็อยู่ทางที่เราผ่านมานั่นแหละ เอาไงดีว่า นึกก่อน เหี้ย เราก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ดู spoil แบบหนักๆด้วยดิ มันบอกว่ามันอยู่ในโซนนี้แหละ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่นึกว่าแม่งไปได้ ข้างบนมีอะไรไหม ไม่มี อูแหลกแหลกแหลก ไม่มันมีตรงนี้อยู่นะ ว่าตรงนี้มีประเด็นชัวร์เลยนะ แล้วทำไมมันถึงแหลกอ่ะมันต้องมีเหตุผลแม่งแหลกเฉยเลยเว้ย ย้ายควัน ย้ายไงวะนะ เอางงเลยย้ายไงอะทีนี้ เนี่ยมันมีควันตรงนี้ถูกต้องอะ ใช่มันย้ายควันได้แต่ว่าเฮ้ยมันแหลกอะไรวะ มันแหลกมันโหลดอะไรเนี่ยมันแหลกอะไรอะโหลดอะไรวะน่ะแบตเตอรี่มันอยู่ในห้องที่พี่เสียไฟไป โอ้ยเชี่ยตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่ในห้องที่พี่เสียไฟแบตเตอรี่อยู่ในห้องที่พี่เสียไฟเหรอ จริงปะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกลับไปเอาเลย ต้องกลับไปเอาก่อนต้องกลับไปเอาก่อนอย่างนั้น ห้องที่พี่เสียไฟก็ห้องแรกเลยอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ไปดูอย่างอื่นด้วย สักพักนี่ไลฟ์ดับนี่ฮาเลยกูไม่ไลฟ์แล้วกู ให้คนดูไปดูเองแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะกูไม่ไลฟ์แล้วกูเลิก เลยเลิกเลยลบเลยกูลบไลฟ์เลย ผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนฮะ โอเคแสดงว่ามันขึ้นภารกิจตรงนี้ผมต้องไปเอาของตรงนั้น ไม่ต้องใช้ไฟสีฟ้า เฮ้ยเซ็งว่ะ จบสักทีเฮ้อะจะได้ไปนอนสักที นี่ไงได้ละ โอ้โหก้อนเบลเลอร์เลยก้อนเบลเลอร์ ก้อนโคตรใหญ่เลยโอ้โหเชื่อเลยว่ะ ใหญ่จริงใหญ่จริง ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แม่งแบบผมไม่อยากคิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้แม่งฐานโคตรใหญ่เลยใหญ่เกิน มาเรามาดูจุดจบไปพร้อมกันเดินวนอย่างนั้นนะเดินวน ไม่รู้คนไม่รู้มันไม่รู้จริงเว้ยแม่งเดินวนอย่างนั้นอะ แบตเตอรี่ใหญ่เดี๋ยวรู้อ่ะแล้วกูจะไปแสดงว่ามันจะต้องมีตัวหาอะไรไว้ไล่กูแน่เลยเนี่ยตามสภาพแล้วเอ้าเฮ้ย ตามสภาพมันต้องมีตัวอะไรไล่เราแน่นอนมั่นใจ อ่ะทำไมมันแหลกอีกแล้วแหลกแหลกอะไรอีกแล้วแหลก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 เนี่ยแสดงว่าแคทแนปแม่งต้องมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามัน หันกูหันไปทางนี้เลย ว่าแคทแนปแม่งมีของชัวร์เงี้ยแคทแนปต้องมีของแน่เลยเนี่ย นั่นไงแคทแนปมีของจริงๆด้วย ขึ้นไปรอเร็วๆขึ้นไปเร็ว เอาคุณผมว่าผมกดไปแล้วนะ อะไรวะกูว่ากูกดไปแล้วนะ เอ๊ะ อะไรวะก็กดปิดไปแล้วเหรอ ตอนจะใช้ ตอนจะใส่แบตฟ้าระวังด้วยไม่ทันแล้วแบตเตอรี่มันจะโผล่ออกมา เกมเพราะมันง่ายทำไมสนุก มันก็ไม่สนุกนะเมื่อกี้โดนแบบงงๆเฮียอะไรวะกูว่ากูปิดแล้วไม่ใช่เหรอกูกดปิดปุ๊บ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 แล้วมันก็ไม่ขึ้นในแอดนะ โดนแดกไอ้เหี้ยอะไรของมันวะก็ทุกคนเห็นใช่ป่ะว่าแอดปิดลิฟต์ไปแล้วอะใช่ป่ะ แอดปิดลิฟต์ไปแล้วนะ ใช่ใช่แอดขึ้นลิฟต์เว้ยและแอดก็ปิดลิฟต์แล้วและลิฟต์มันก็เหมือนกับลิฟต์มันโหลดไม่ทันป่ะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ผิดที่กูแล้วนะ บ้าวะอะไรวะเนี่ย เกมนี้จะจบหรือเปล่านะรู้สึกเริ่มรำคาญเกมนี้แล้วนะ มันจะจบไหมนะเกมนี้มันต้องจบแล้วล่ะเกมนี้ต้องจบแล้วจริงๆ โอ้โหเนาะ ไปเว้ยไปเว้ย มันต้องจบแล้วเกมนี้มันต้องจบสักทีแล้ว แย่ละแย่ละใช่ใช่แม่งโคตรแย่เลยแม่งเป็น feel แบบอะไรวะงงปะ เออ ว่ากูกดปิดลิฟต์ไปแล้วนะ แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนจะใส่ฐานต้องสำรวจก่อนมันต้องใส่อะไรปะวะ ดูดีๆดูดีๆ มันมีทางวิ่งตรงนี้ปุ๊บกูต้องมานั่งใส่กุญแจอะไรหรือเปล่า เนี่ยก็ลิฟต์ก็พอใส่ตัวนี้ปุ๊บเราก็ต้องมากดลิฟต์ตรงนี้ เว็บลิฟต์เปิดลิฟต์ปิดอยู่ โอเคเข้าใจละกูว่าผมน่าจะทำผิดผมน่าจะทำอะไรผิดบางอย่างรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ลิฟต์มันยังไม่เปิดตอนนี้ หนึ่งทีก่อน อย่างนี้หนึ่งที อ๋อกดผิดไอ้เหี้ยกูต้องกดในลิฟต์โอ้โห เขายังตามผมไม่เลิกเลิกตามกูเถอะ ตามพี่อะไรตามพี่อะไรตามอะไรตามอะไร ไอ้แคทแนปไอเวน ไม่จบไม่สิ้นนะมึงกับกูในแคทแนปในเวรกรรมเยอะจริงๆ แคทแนปนี่แบบต้องโดนผมบอกว่าแคทแนปเนี่ยแม่งไม่ไหวจริงแค่นั้นน่ะ แย่นะแคทแนปเนี่ยไม่ไหวนะ รู้เลยว่าแอดโดนเกมไม่โดนเทนะมันโดนหนักด้วยโดนแบบหนักจริงๆรอดชีวิตสวาย แม่ง save แล้วด้วย
Hope this is coming through. There's no time to waste. Catnap.
คืออะไรไม่รู้
Good. Okay. Now, in between the hallways, there's those two side rooms on both the left and the right.
แล้วไงต่อวะ
Green power receivers in those little rooms. You can block off the hallways before Catnap gets to Try them.
อ๋อต้องเอาใส่นี่ครบอีก จริงปะเนี่ย โอ้ยเนาะ ต้องใส่ให้ครบด้วยกู ไม่ใช่เว้ย ยังไงต่อเลยทีนี้ ไม่ใช่ ไม่กูมาทำอะไรอีกอะหลง ยากบอกเลย อันนี้แหละของจริงกูว่านี่แหละของจริงแล้วเนี่ยนะ เมื่อกี้มันเป็นแค่มือสมัครเล่นเนี่ยของกู